สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์บุรีรัมย์นะครับผมสวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศสินค้ามือสองนะครับ สภาพดีนะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ Beam นะครับ260 1คู่นะครับ พร้อม rack นะครับ ผม rack ตัวนี้เลยนะครับ เป็น rack สาย Beam ได้2ตัวนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เกาะขาอยู่ครบสายสัญญาณอยู่ครบคู่มือก็ยังอยู่ rack ภายนอกก็สภาพก็สวยๆเลยนะครับ ผมตัวนี้ของใหม่มากนะครับ ตัวนี้ ใหม่มากๆเลยนะครับ ผมสำหรับเจ้า Beam 260นะครับ ผมไปเดี๋ยวเราไปดู การทำงานเขาอันนี้ผมตั้งเป็นโหมด auto นะครับ ผมให้ลิงก์กันนะครับ ลิงก์จากตัวนู้นมาตัวนี้นะครับ ผมใช้สายสัญญาณลิงก์เอานะครับ ผมเจ้า Beam 260ก็ทำงานแบบ automatic นะครับ auto นั่นเองนะครับ ผมไปชมกันครับ ดูการทำงานครับ sector ตรงเป๊ะนะครับ ผมสภาพนี่ ใหม่ครับ ถ้า ลงแว็กสักหน่อยนี่ผมว่าเป็นของใหม่เลยดูไม่ออกเลยครับ ผมตัวนี้ ถือว่านะครับ แจ่มเลยนะครับ ผม นี่ครับ แจ๋วเลยนะครับ ดูแสงครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม ครับ สำหรับเจ้า Beam 260นะครับ ผมยังไงก็ ฝากท่านลูกค้านะครับ ผมติดตามนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์บุรีรัมย์ด้วยนะครับ กับผมช่างลักษณ์อาทรทีมนะครับ ผม ดูก่อนนะครับดูการทำงาน auto นะครับลิงก์พร้อมกันนะครับ ผม หายห่วงเลยครับ เรื่องแสง ประมาณนี้นะครับ ผมยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับผม